สวัสดีครับ อยู่กับ Exclusive Car Rental นะครับ จากคลิปก่อนๆเราได้รีวิวการใช้งานเบื้องต้นของเจ้า BYD ATTO 3 รถไฟฟ้าไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการ สอนวิธีการใช้งานการชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟฟ้าเจ้า BYD ATTO 3 ผ่านตัว Home Charger นะครับที่ติดตั้งที่บ้านเนี่ยมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับผมเจ้า Home Charger เนี่ยนะครับก็จะเป็นมีจะแถมมาให้กับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นตัว เคเบิลนะครับเป็นตัวชาร์จสำหรับเสียบกับปลั๊กบ้านนะครับ ธรรมดาก็คือเป็นปลั๊ก3ตาเลย แต่ว่าเขาแนะนำก็คือ อย่าเสียบกับตัวปลั๊กพ่วงนะครับ ให้เสียบกับตัวปลั๊กที่บ้านโดยตรงเลยนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดไฟ overload ได้นะครับผมก็เสียบตัวเคเบิลเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 30 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่ฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถใช้ตัวเคเบิลชาร์จได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ ก็คือเป็นตัว จ่ายไฟนะครับ ก็คือเสียบเข้ากับตัวรถเนี่ยให้จ่ายไฟเป็นปลั๊กออกไปเผื่อเวลาเราไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยครับให้เราสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านตัว ปลั๊กตรงนั้นได้ก็คือดึงไฟออกไปจากรถเพื่อที่จะ จ่ายไปให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆของเรานะครับผมในคลิปนี้จะมาเน้นกันที่ตัว Home Charger นะครับ Home Charger เขาก็จะมีการ์ดมาให้นะครับ แถมให้กับตัว Home Charger นะครับ Home Charger จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 7.4 กิโลวัตต์นะครับผม โดยที่การชาร์จไฟ 0 ถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับผม ก็ เวลา ท่านผู้ชมกลับบ้านมาเนี่ยนะครับก็สามารถชาร์จทิ้งไว้ได้ พอตอนเช้าก็สามารถไปทำงานได้เลยตัว Home Charger ถ้าชาร์จเต็มแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีระบบตัดไฟให้เองอัตโนมัตินะครับ ตัดไฟจากตัว Home Charger ด้วย และตัวรถก็มีระบบตัดไฟด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวการที่ไฟฟ้าจะลัดวงจรนะครับผม ก่อนที่จะมาดูวิธีการชาร์จไฟผ่าน Home Charger เนี่ยนะครับผมก็จะมา อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่า Home Charger ที่แถมมาให้กับตัวรถเนี่ยนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องบอกว่ามีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสามารถเอา Home Charger มาแล้วชาร์จได้เลยเนาะก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราก็คือต้อง ไปขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ก่อนนะครับ อย่างมิเตอร์ บ้านเราเนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณ 15 แอมป์เนาะเราต้องขอเพิ่มขนาดเป็น 30 แอมป์ตามที่การไฟฟ้า รับรองมาว่ามันเหมาะสมกับตัวรถไฟฟ้านะครับผมเพื่อที่จะให้มันรองรับการชาร์จไฟเนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆนะครับผมขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็คือต้องไปติดต่อการไฟฟ้าใกล้บ้านเรานะครับผมซึ่ง จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่าใช้จ่ายในการขอเพิ่มขนาดมิเตอร์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ700 บาทนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าก็จะ ให้เราชำระเงินเสร็จแล้วก็จะมีแบบภาพมาให้นะครับ ตามภาพเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการชาร์จแบบว่าต่อสายเมนเข้าสู่ตัวบ้านนะครับผมซึ่ง จะเป็นการแยกวงจรกันนะครับก็สายเมนสมมติมิเตอร์เราอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นมิเตอร์ของบ้านหลังนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สายเมนก็จะต่อเข้าบ้านตอนแรกสำหรับไฟที่ใช้ในบ้านนะครับ แต่ว่า เราต้องต่อสายที่ 2 มาเพื่อที่จะมาใช้สำหรับตัว Home Charger ก็คือการแยกสายเมน 2 สายนะครับผมเมื่อไฟฟ้าอธิบายรูปแบบขั้นตอนการติดตั้งให้เราส่งเขาจะให้ใบเรามานะครับ เป็นรูปแบบการติดตั้งนะครับผมเราก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าไฟฟ้าแต่ละที่เหมือนกันไหมแต่สำหรับที่ผมไปเนี่ยนะครับเขาก็คือจะให้ต้องให้ช่างเนี่ยมาเดินสายติดตั้งติด Home Charger อะไรให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานก่อนนะครับเขาถึงจะเข้ามาส่งทีมช่างเขาเข้ามาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ถึงจะทำการปรับเปลี่ยนขนาดมิเตอร์ให้เรานะครับ ประมาณนี้เนาะ พันนี้ของไฟฟ้าจบไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของช่างนะครับ ช่างไฟฟ้าเนี่ยที่เราจะเอามาติดตั้ง Home Charger เดินสายให้เราเนี่ยนะครับ จะมี 2 ทางเลือกก็คือสามารถหาช่างจาก ข้างนอกได้นะครับ หรือว่าจะใช้ช่างของ BYD ก็ได้นะครับผมซึ่งผมแนะนำก็ เป็นช่างของ BYD ดีกว่าเนาะเพราะด้วยประสบการณ์อะไรโดยตรงนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อะไรซึ่งเขาเคยทำมาแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากสำหรับที่ผมหามาเนาะบางทีช่างภายนอกช่างข้างนอกเนี่ยอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ติดต่อไปนะครับเขาจะมีเป็น LINE หรือว่า เบอร์ติดต่อสำหรับช่างที่จะให้มาติดตั้ง BYD นะครับช่างเขาจะขอข้อมูลอะไรบ้างเขาก็จะขอเป็นที่อยู่ที่จะให้เข้ามาติดตั้งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่จะติดตั้งตัว Home Charger นะครับเบเกอร์ตู้ไฟบ้านของเรา แล้วก็ตัว มิเตอร์อยู่ตำแหน่งไหนเขาก็ให้เราถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะแล้วเขาก็จะเข้ามาทำการติดตั้งนะครับ ราคามันก็จะมีอยู่ 2 ราคาเนาะขึ้นตามภาพตามตารางนะครับ ราคากับ ตัว อุปกรณ์ที่ได้จะได้อะไรบ้างก็ตามตารางเลยนะครับ จะมี 2 ราคา ของเราจะติดตั้งเป็นตัว 9,000 เนาะเพราะว่าจะเอาเป็นสายไฟเบอร์ 16 ไปเลยดีกว่านะครับผมสายไฟก็จะแถมฟรีมาให้ 15 เมตรแรกนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายเมตรละ 500 บาทนะครับสำหรับสายไฟเมตรละ 300 บาทต้องขออภัยนะครับสำหรับสายไฟเบอร์ 16 นะครับผมซึ่งค่าใช้จ่ายโดยรวมที่เราติดตั้งเนี่ยนะครับ Home Charger ฟรีก็จริงแต่มีค่าใช้จ่ายก็คือ 700 บาทแล้วนะครับ ค่าเพิ่มขนาดมิเตอร์เนาะแล้วก็อีกก็จะเป็นประมาณ 9,000 ถึง 11,000 นะครับสำหรับค่าติดตั้งค่าบริการติดตั้งของช่าง BYD ที่มาติดตั้ง Home Charger ให้นะครับผมประมาณนี้เนาะเมื่อช่าง BYD ติดตั้ง Home Charger นะครับรูปแบบเขาก็คือเขาจะเดินสายเมนแยกอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดินสายเมนแยกเข้ามานะครับ จะติดตั้งตู้เบรกเกอร์เพิ่มให้เนาะแล้วก็สายดินนะครับผมแล้วก็ตัว Home Charger นะครับเบรกเกอร์จะแยกออกมาก็คือดึงจากสายเมนตรงนั้นเข้ามานะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ ถ้าซื้อรถไปแล้วก็ลองสอบถามช่างเพิ่มเติมได้นะครับรายละเอียดแบบละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆ จากที่เห็นช่างมาติดตั้งให้ประมาณนี้นะครับผม มาในส่วนของ ขั้นตอนการชาร์จไฟผ่าน Home Charger ของเจ้า BYD กันนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ปลดล็อกรถก่อนเพื่อที่จะเปิดตัวฝานะครับ ฝาชาร์จนะครับ พอเปิดเสร็จเราก็ หัวชาร์จที่เป็น Home Charger เนี่ยจะเป็นตัว AC นะครับ ก็คือตัวบนนะครับ เป็นชาร์จไฟธรรมดานะครับ ชาร์จแบบทั่วไปนะครับผมพอเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาถึงตัว Home Charger นะครับ เราต้องมีบัตรนะครับ บัตรที่เขาให้มานะครับผม แล้วเราก็ทำการเปิดตู้ก่อนนะครับ เปิดตู้เบรกเกอร์แล้วก็ทำการ สับสวิตช์ไฟขึ้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟก็จะติดขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะไฟoperation ติดขึ้นนะครับ เป็นสีเขียวนะครับผมพอติดแล้วนะครับ เราก็ทำการ เอาตัวที่ชาร์จเนี่ยนะครับ ออกมาจากสายคล้องมาแล้วก็เปิดฝาเลยนะครับ เราก็เอามาเสียบเข้ากับ ตัวชาร์จ หัวบนนะครับ ตัว AC เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าแล้วมันจะมีไฟสว่างติดขึ้นนะครับ เราก็มาที่ตู้ต่อนะครับ ไฟยังเป็นสีเขียวแวบๆอยู่นะครับ เราต้องแปะบัตรทีหนึ่งเพื่อให้มันทำงานนะครับ แปะไปที่ตรงการ์ดเนี่ยครับเอาการ์ดแปะปุ๊บ มันจะมีเสียงแก๊กหนึ่งนะครับ และมันก็จะขึ้นสถานะ charging ไฟสีฟ้ากับไฟสีเขียวเนี่ยจะติดคู่กันนะครับ อันเนี้ยคือไฟเข้าแล้วเดี๋ยวลองดูว่าไฟเข้าไหม เรามาเปิดดูในตัวรถกันนะครับ ท่านก็สามารถเช็คได้นะครับ ถ้ามีแอปมันก็จะเด้งว่าไฟรถเริ่มชาร์จไฟแล้ว หรือว่ามาดูด้านในเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้กล้องเข้าไปถ่ายมันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างนี้เนาะบนหน้าจอถือว่าไฟเข้าแล้ว เมื่อกี้ก็เป็นการชาร์จไฟนะครับ สมมุติเราชาร์จไป ตอนกลางคืนเนี่ยกลับมาถึงที่ทำงานชาร์จ กลับมาจากที่ทำงานแล้วก็มาพักมาชาร์จไว้นะครับ ตื่นเช้ามา ก็ชาร์จเต็มแล้วเนาะสมมุติชาร์จเต็มแล้วเราจะทำการถอดปลั๊กออกทำยังดึงตัวชาร์จออกทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมาแปะที่บัตรอีกทีหนึ่งนะครับ แปะ ไปนะครับแล้วมีเสียงแก๊กก็คือไฟหยุดทำงานนะครับ แล้วตัว charging จะหายไปตัว operation ที่เป็นสีเขียวจะแวบกลับมาแวบแวบเหมือนเดิมคราวนี้พอมันอยู่สถานะนี้นะครับ เราก็สามารถ ดึงตัว Home Charger ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ เก็บเป็นปกติ เก็บใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ปิดฝาคืน แล้วพอม้วนสายเสร็จนะครับ ก็เอามาพันเนาะแต่ตอนพันเนี่ยให้กล้องเข้ามาดูหน่อย ระวังนิดนึงมันอาจจะไปโดนปุ่มemergency ฉุกเฉินนะครับ ถ้าโดนเนี่ยบางทีสถานะมันอาจจะขึ้นเป็น warning ตรงนี้เนาะมันจะเป็นสีส้มๆขึ้นมา ถ้าเราไปโดนบางทีอย่าเพิ่งตกใจนะครับให้เช็คตรงนี้ก่อนว่าปุ่มมันถูกกดเข้าไปไหมนะครับ ถ้ากดเข้าไปเราก็ทำการแค่หมุน หมุนมานะครับ แล้วดึงกลับคืนมามันก็จะหายไปอันนี้ warning เนาะสำหรับการชาร์จเสร็จเนี่ยช่างที่มาติดตั้งเขาแนะนำให้เราทำการสับคัทเอาท์ลงด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไฟเนี่ยมันมากินอยู่กับตัว Home Charger ตลอดเวลาเนาะก็ทำการชาร์จเสร็จแล้วก็สับลงนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน Home Charger เบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้า BYD ATTO นะครับผมหากท่าน ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ ซื้อหรือว่า ซื้อดีไหมอะไรเงี้ยครับ หรือว่ารถอยากลองขับรถไฟฟ้าใช้งานรถไฟฟ้าว่า แตกต่างกับรถยนต์ทั่วไปยังไงนะครับ ก็สามารถมาเช่ากับเราได้นะครับ BYD ATTO 3 ของเรานะครับ รายวันก็อยู่ที่วันละ 2,461 บาทต่อวันนะครับผม ส่วนราคารายเดือนจะอยู่ที่ 36,380 บาทต่อเดือนนะครับ เงินมัดจำเช่าขับเองวางเงินมัดจำเท่ากันนะครับ ทั้งรายวันรายเดือนคือ 10,000 บาทเนาะ ได้คืนถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรได้คืนภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากคืนรถแล้วนะครับผม ถ้าสนใจเช่ารถ BYD ATTO 3 รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทาง ท้ายคลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ